สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะ กับ ATube ช่องดูดวง แล้วย้อนดูตัว ขอได้ไหว้รับพระราหู บูชาหนุนทรัพย์ คลิปนี้นะคะเป็นการมาร่วมพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องของพระราหูกันค่ะ เพราะว่าในปลายเดือนนี้จะมีรายการที่พระราหูเปลี่ยนแล้วนะคะ มีการโยกย้ายเกิดขึ้น และก็ถือได้ว่าทุกลัคนาราศีก็จะต้องเปลี่ยนแปลงไปพร้อมกับดาวพระราหูในการโยกย้ายครั้งนี้ด้วยค่ะ อันเนื่องมาจากพระราหูนั้นมีพลังอำนาจ เปรียบเสมือนคนที่มีร่างกายใหญ่โต มีความกล้า ทรงฤทธานุภาพมากค่ะ ใครเห็นเพียงครั้งแรกก็จะบังเกิดจิตเกรงกลัว แต่เมื่อคิดจะทำอะไรก็วางแผนแบบแยบคายจนประสบความสำเร็จ ดังนั้นพระราหูมีพลังอำนาจให้เป็นที่ประจักษ์ดังต่อไปนี้เลยค่ะ ข้อแรกนะคะ ด้วยเหตุที่พระราหูเป็นสิ่งที่บดบังพระอาทิตย์ให้อับแสงได้ และเมฆหมอกทั้งปวงนั้น ถือว่าเป็นบริวารของพระราหู โบราณท่านจึงถือว่าพระราหูเป็นเทพองค์เดียวที่สามารถดับความร้อนของดวงอาทิตย์ให้เย็นลงได้ นั่นหมายถึงว่าสามารถดับความทุกข์ร้อนของมนุษย์ที่รู้จักกราบไหว้บูชาองค์พระราหูได้เช่นกัน และสามารถระงับโทสะได้ จึงถือว่าเป็นข้อดีของพระราหูค่ะแต่ในทางที่กลับกัน ถ้าทำอะไรไม่ถูกต้อง พระราหูก็สามารถเพิ่มความทุกข์ร้อนได้ยิ่งขึ้นไปอีกหลายเท่าตัวได้เช่นกันค่ะ ข้อ 2 นะคะ พระราหูเป็นเทพอสูร จึงกล่าวได้ว่าเป็นหัวหน้าของพวกภูตผีปีศาจ พวกอสูรมารร้ายทั้งปวงต้องเกรงกลัวตบะอำนาจของพระราหูด้วยกันทั้งสิ้นค่ะ ข้อ 3 ด้วยเหตุที่พระราหูสามารถบดบังแสงอาทิตย์และแสงจันทร์ทำให้มืดมิดปิดแสงได้ โบราณเชื่อว่าอำนาจพระราหูนั้นย่อมสามารถเป็นที่กำบังกาย ล่องหนหายตัวได้เช่นเดียวกัน ข้อ 4 พระราหูเป็นผู้ทรงอิทธิฤทธิ์ โบราณเชื่อว่าอำนาจพระราหูดีเด่นทางคงกระพันชาตรีได้ด้วยเช่นเดียวกันค่ะ ข้อ 5 พระราหูเป็นอำนาจของความลุ่มหลงมัวเมา คิดจะทำอะไรก็ต้องทำให้ได้จนสำเร็จ ดังนั้นโบราณจึงถือว่าพระราหูมีอำนาจทางเสน่ห์ดำ กฤษณา และอำนวยโชคชัยเป็นอย่างยิ่งนะคะ และข้อที่ 6 ค่ะ พระราหูเป็นเครื่องหมายที่แสดงถึงความเมตตาช่วยเหลือ เพราะโบราณเชื่อว่าในขณะที่เกิดคราดไม่ว่ากลางวันหรือว่ากลางคืน มนุษย์บนโลกได้ใช้กะลา เคาะส่งเสียง หรือยิงปืนจุดประทัดเพื่อส่งเสียง ให้พระราหูคลายจากการกลืนดวงจันทร์หรือดวงอาทิตย์ แล้วการช่วยเหลือมนุษย์ ผู้ที่เคาะกะลาหรือส่งเสียงขอความช่วยเหลือ แม้แต่ชาวสวนชาวไร่ก็ต้องเคาะต้นไม้เพื่อให้พระราหูมาช่วยให้เกิดความอุดมสมบูรณ์และเพื่อขอพระราหูให้มาคุ้มครองครอบครัวของตัวเองให้เกิดความสมบูรณ์ยิ่งๆขึ้นไปค่ะ สำหรับใครที่เคารพกราบไหว้พระราหูต้องรู้ว่าเครื่องรางของขลังที่เกิดขึ้นตามธรรมชาติโดยที่มนุษย์ไม่สามารถสร้างขึ้นมาเองได้นั้นมีเกิดขึ้นมามากมายในโลกนี้ทางที่เป็นพืชโลหะอโลหะแต่ทางนี้ต้องอาศัยการเข้าสมาธิญาณระดับโลกียะจึงอาจล่วงรู้ความลับความจริงถึงคุณประโยชน์ของสิ่งเหล่านี้ได้ใครที่ฝึกจิตเข้าถึงสมาธิญาณขั้นสูงเท่านั้นที่พึงจะรู้ได้ว่าสิ่งเหล่านั้นเป็นวัตถุมงคลศักดิ์สิทธิ์ที่พระเจ้าสร้างให้มาตามธรรมชาติถึงแม้ว่าจะไม่ได้นำมาประกอบพิธีกรรมปลุกเสกให้เป็นเครื่องรางของขลังก็ตามค่ะเพราะว่าวัตถุมงคลธรรมชาติเหล่านี้มีเทพรักษาอยู่ตามศาสตร์โยคะของพราหมณ์ฮินดูซึ่งเป็นต้นลัทธิการนับถือเครื่องรางของขลังนั้นมีการระบุไว้ว่าวัตถุธาตุต่างๆในธรรมชาติที่มีเทพรักษาอันทรงพลานุภาพอันน่าอัศจรรย์โดยวัตถุธาตุเหล่านั้นแต่ละอย่างจะมีความสัมพันธ์กับดาวนพเคราะห์ในจักรวาลอย่างลี้ลับอัศจรรย์เป็นอย่างมากเลยค่ะ วัตถุมงคลธรรมชาติที่เกี่ยวข้องกับพระราหูและดวงชะตาชีวิตของมนุษย์โดยตรงสิ่งนั้นก็คือกะลาตาเดียว กะลามะพร้าวที่รู้จักกันโดยทั่วไปว่ากะลาก็คือส่วนหนึ่งของผลมะพร้าวซึ่งมะพร้าวเป็นของคู่บ้านคู่เมืองของเรามาตั้งแต่ยุคสมัยโบราณสิ่งที่ทุกครัวเรือนทุกคนทุกระดับทุกชนชั้นต้องรู้จักมะพร้าวและทุกครัวเรือนก็ขาดมะพร้าวไม่ได้เช่นกันแต่ได้มีบุพราจารย์ผู้มีสมาธิขั้นสูงพึงรู้ด้วยปัญญาญาณของท่านว่ายังมีกะลาที่เหนือกะลาและของสิ่งนั้นก็เป็นวัตถุตั้งแต่โบราณกาลมงคลที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติมนุษย์ไม่ได้สร้างขึ้นมาแล้วก็หายากมากมีความขลังความศักดิ์สิทธิ์เป็นเอกอุอยู่ในตัวค่ะ และของสิ่งนั้นก็คือของคู่ตัวขององค์เทพอสูรพระราหูคือกะลาตาเดียวซึ่งฟากหนึ่งมีรูปคล้ายดวงอาทิตย์อีกฟากหนึ่งมีรูปคล้ายดวงจันทร์ครึ่งเสี้ยวผลของกะลามีสีนาคคือสีผิวกายของพระราหู และมีกิริยาดุจการอมครอบของพระราหูต่อพระอาทิตย์และพระจันทร์อยู่ในทีนั่นเองค่ะตามตำราบุพราจารย์ได้กล่าวไว้ตั้งแต่โบราณกาลกะลาที่เป็นวัตถุมงคลธรรมชาติที่มีดีมีเทพรักษาอยู่ในตัวคือกะลาตาเดียวจะมีลักษณะเป็นเอกลักษณ์ตามธรรมชาติคือจะมีปากที่เป็นรูงอกหน่อแล้วก็จะมีตาส่วนที่บุ๋มลงไปเพียงหนึ่งตาเท่านั้น ปากและตาจะอยู่ฝั่งตรงข้ามเป็นสองฝั่ง กะลาชนิดนี้เป็นกะลาที่เป็นวัตถุมงคลที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติ แม้ยังไม่นำมาทำพิธีกรรม ก็สามารถใช้ได้แล้วค่ะ แต่ถ้านำมาแกะเป็นรูปพระราหูแล้ว เข้าพิธีปลุกเสก ผ่านพิธีกรรมที่ถูกต้อง ก็จะเป็นของขลังที่ทรงพลานุภาพ ให้กับผู้บูชา ได้สมปรารถนาทุกประการ ตามตำนานบันทึกไว้ในประวัติศาสตร์ยุคสุโขทัย บันทึกไว้ว่า คนหนุ่มสาวที่แต่งงานกัน แล้วก็ออกเรือนไปตั้งครอบครัวใหม่ทุกคน สิ่งแรกที่พ่อแม่มอบให้เป็นของคู่ตัวของคู่บ่าวสาวคือ กะลาตาเดียว แต่การที่จะหากะลาตาเดียวนั้น เป็นเรื่องที่ค่อนข้างยากพอสมควร เพราะว่ากะลามะพร้าวทั่วไป เป็นพันเป็นหมื่นลูก ถึงจะเจอสักลูกสองลูก ถ้าคนไหนเจอ นับว่าโชคดีของคนนั้นนะคะ คู่บ่าวสาวคู่ไหนในยุคสุโขทัย ถ้าได้รับกะลาตาเดียวจากพ่อแม่ก่อนออกจากครอบครัวเดิม ไปตั้งครอบครัวใหม่ คู่บ่าวสาวคู่นั้นจะพบแต่ความสุข ความเจริญ ความสมบูรณ์เป็นอย่างมาก และในยุคต่อๆมาจนถึงปัจจุบัน จะมีผู้รู้ได้ใช้กะลาตาเดียวตัดครึ่งใบ นำส่วนที่มีตาเดียวใส่ไว้ในถังข้าวสาร เพื่อความอุดมสมบูรณ์ในการทำมาหากินให้กับครอบครัว ไม่มีคำว่าอดอยาก สมบูรณ์ทุกอย่างในการทำมาหากิน ประกอบอาชีพทุกๆอาชีพค่ะ ทีนี้เรามาสรุปเรื่องกะลาตาเดียว ถ้าผ่านพิธีกรรมที่สมบูรณ์จริงๆ ในตำราทักษามหาพยากรณ์นั้นได้กล่าวไว้ว่า ใครก็ตามที่ถูกพระราหูเสวยอายุ หรือพระราหูแทรก ในช่วงเวลานั้นจะเกิดความรุ่มร้อน มีเคราะห์ต่างๆ เพราะพระราหูนั้นเป็นเทพอสูร เป็นความบาปเคราะห์ เป็นความมืด เป็นสิ่งที่น่าสะพรึงกลัว แม้ยามที่พระราหูจะจรพ้นการเสวยอายุ หรือแทรกอายุไป ก็ยังแผงฤทธิ์ตอนเข้า หรือตอนออกด้วยค่ะ ในทักษาจึงกำหนดไว้ว่า เมื่อพระราหูเสวยอายุหรือแทรก จะต้องทำพิธีต้อนรับพระราหู และตอนที่พระราหูจรออก ต้องทำพิธีส่งพระราหู หาไม่แล้วจะเดือดร้อน จนไม่อาจประคองตัวได้ ถึงกับล้มละลาย หรือประสบกับภัยพิบัติต่างๆกับตัวเอง หรือบุคคลรอบข้างได้ค่ะ แต่มีอยู่สิ่งหนึ่งที่บุพราจารย์โบราณใช้บรรเทาฤทธิ์ของราหูได้เป็นอย่างดีคือ กะลาตาเดียวนั่นเองค่ะ อำนาจอานุภาพสรรพคุณของกะลาตาเดียว ที่นำมาแกะเป็นพระราหู และผ่านพิธีกรรมที่สมบูรณ์ที่ขึ้นชื่อที่สุดคือ 1. เป็นอำนาจทางคงกระพันชาตรี เป็นมหาอุดอย่างเอกอุยอดเยี่ยมที่สุดค่ะ ข้อ 2 มีอำนาจในทางป้องกันภูตผีปีศาจ ทำลายอำนาจมนต์ดำ ลบล้างอำนาจคุณไสย กันผีกันคุณไสยเสนียดจันไรต่างๆ ลมพัดลมเพได้ดีที่สุดค่ะ ข้อ 3 เป็นโชคลาภ เป็นสื่อนำทรัพย์สินเงินทอง ข้าวปลาอาหาร สิ่งดีๆต่างๆมาสู่ผู้บูชา คำว่าอดอยากเป็นไม่มี คือสามารถหาเงินทองมาได้ตลอด ไม่ขัดสน แต่เหลือหรือไม่เหลืออันนี้เป็นอีกเรื่องหนึ่งนะคะ ข้อ 4 มีความเจริญในการทำมาหากิน เลือกสวนไร่นา รับราชการ มียศถาบรรดาศักดิ์ ค้าขายร่ำรวยทุกอาชีพหากินไม่ขัดข้องตามอาชีพเลยค่ะ ข้อ 5 เป็นเมตตามหานิยมสำหรับผู้พบเห็นเข้าหาเจ้านายหรือเพศตรงข้าม ข้อ 6 ใช้รักษาโรคด้วยนะคะ ก็ต้องขอสรุปกะลาตาศักดิ์สิทธิ์ไว้ว่า เป็นของที่ใช้หาทรัพย์ได้คล่องตัวมากยิ่งขึ้น ไม่มีคำว่าอดอยากหรือขาดแคลน เป็นเมตตามหานิยมของคนทั่วไป โค้งกระพันชาตรี เป็นมหาอุดหยุดกระสุนปืนได้ ป้องกันคุณไสยต่างๆได้เป็นอย่างดี ประกอบอาชีพต่างๆ หรือรับราชการมีผลดี ใช้รักษาโรคได้ เป็นโชคลาภ และรับเหตุการณ์ล่วงหน้าได้ตามความรู้สึกนะคะ เอาละค่ะ และนี่ก็คือทั้งหมดทั้งมวลของเปิดอำนาจและอิทธิฤทธิ์ของพระราหู พร้อมสิ่งที่เน้นบูชาหนุนทรัพย์รับพระราหูนั่นก็คือกะลาตาเดียวนะคะ สำหรับคลิปหน้าจะเป็นคลิปเรื่องราวดีๆอะไรนั้น มาคอยติดตามรับชมกันได้ค่ะ ขอบคุณที่รับชมค่ะ